ผลไม้ไทยหกชนิด สบู่มะขาม สบู่ขมิ้น สบู่มะละกอ สบู่มังคุด
สบู่ก็สิบบาทนะจ๊ะผลิตใหม่ๆก้อนใหญ่ๆเลยจ้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ
นี้ขายเพียงสิบบาทสิบบาทจากราคาปกติ
แมสร้อยเดียวได้ห้าสิบชิ้นนะคะ
ห้าสามห้า
ตกชิ้นละสองบาทเองนะคะถูกมากเลยค่ะ
ห้าครับวันนี้เรานำสบู่มาขายเพียง
แถมกล่องให้ไปใส่ด้วยนะคะ
สิบบาท สินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นราคาพิเศษราคาส่ง
มีเหรียญจ่ายเหรียญนะครับ
ขายเพียง สิบบาท แปรงสีฟัน
แบงค์ยี่สิบได้ครับแบงค์ร้อยได้ครับ
สิบบาทสบู่สิบบาท
ผมมีทอนหมดแล้วเดี๋ยว
ไว้ดูไว้ชมสินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นราคาส่ง ขายเพียงสิบบาท ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า วันนี้ขายเพียง
สินค้าจัดโปรครับสิบบาทครับจากบริษัทแปรงสีฟันนะครับ
สิบบาท สินค้าจำเป็นต้องใช้
แข็งแข็งนุ่มๆก็สิบบาทครับ
จำเป็นต้องเปลี่ยน
แบบแข็งแบบนุ่มของเด็กของผู้ใหญ่ก็สิบบาทนะครับ
แปรงสีฟันมาตรฐานการผลิตและส่งออก ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สิบบาทราคาเดียว
จัดโปรกันวันเดียวราคาเดียวครับ
ไว้ดูไว้ชมสบู่
แปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ
สบู่สมุนไพรผลไม้ไทยหกชนิด สบู่มะขาม
มาจากบริษัทแปรงสีฟันนะครับ
สบู่ขมิ้น สบู่มะละกอ สบู่มังคุด
แข็งแข็งนุ่มๆก็มีครับ
สบู่ส้ม สบู่น้ำนมข้าว วันนี้ขายเพียง
สินค้ามาจัดรายการครับสิบบาทจากบริษัทแปรงสีฟันครับไว้ดูไว้ชมกันก่อนครับ
สิบบาท จากราคาปกติก้อนละยี่สิบห้าสามสิบห้าสี่สิบห้า วันนี้เรานำสบู่มาขายเพียง
แบบแข็งแบบนุ่มของเด็กของผู้ใหญ่ก็สิบบาทครับ
สิบบาท สินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นราคาพิเศษราคาส่ง
มีทั้งแปรงแข็งแปรงนุ่มครับแปรงแนะนำแปรงชาโคนะครับ
ขายเพียง
สุดยอดแปรงสีฟันกำจัดคราบชากาแฟบุหรี่คราบหินปูนครับ
สิบบาทแปรงสีฟัน สิบบาทสบู่สิบบาท ไว้ดูไว้ชมสินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นราคาส่ง ขายเพียงสิบบาท แปรงสีฟันและสบู่ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นขายเพียงสิบบาท แปรงสีฟันมีทั้งแปรงเด็ก แปรงผู้ใหญ่และคนจัดฟัน มีทั้งแบบแข็งๆ แบบนุ่มๆ และแบบปานกลาง
บาทได้สองชิ้นราคาส่งหนึ่งร้อยบาทครับ
แปรงสีฟันแนะนำเป็นแปรงสีฟันชา สิบบาท แปรงสีฟันสิบบาท สบู่
จากราคาสิบบาทครับแบบแข็งแบบนุ่มก็สิบบาทครับจากบริษัทแปรงสีฟันครับ
สิบบาท ไว้ดูไว้ชมสินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นราคาส่ง
แข็งแข็งก็มีนุ่มๆก็มีครับ
ขายเพียงสิบบาท
จากบริษัทแปรงสีฟัน Fenix ครับ
แปรงสีฟัน และสบู่ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นขายเพียงสิบบาท
ตัวอย่างในแก้วครับแก้วตั้งอยู่ข้างหน้าครับ ตัวอย่างในแก้วครับแก้วตั้งอยู่ข้างหน้าครับ
แปรงสีฟันมีทั้งแปรงเด็กแปรงผู้ใหญ่และคนจัดฟัน
สินค้าจัดโปรครับสิบบาทครับ
มีทั้งแบบแข็งๆแบบนุ่มๆและแบบปานกลาง
แข็งแข็งนุ่มๆก็สิบบาทครับ วันเดียวราคาเดียวนะครับ
แปรงสีฟันแนะนำเป็นแปรงสีฟันชาโค
ของด้านยี่สิบบาทครับขอบคุณครับ
สุดยอดแปรงสีฟันขจัดคราบ แปรงสีฟัน
มีเหรียญจ่ายเหรียญครับสินค้าจัดโปรโมชั่นสิบบาทครับจากบริษัทแปรงสีฟันครับ
และสบู่ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นขายเพียง สิบบาท
มาวันเดียวครับแข็งๆก็มีนุ่มๆก็มีครับ
แปรงสีฟันมีทั้งแปรงเด็กแปรงผู้ใหญ่และคนจัดฟัน
เลือกได้ลองได้จับได้สัมผัสได้ครับ
มีทั้งแบบแข็งๆแบบนุ่มๆและแบบปานกลาง
แปรงแข็งๆก็มีแปรงนุ่มๆก็มีครับของเด็กมีครับปลาโลมาหมีแพนด้าหมาน้อยช้างน้อยแบบตั้งได้แบบแขวนได้ครับ
แปรงสีฟันแนะนำเป็นแปรงสีฟันชาโค สุดยอดแปรงสีฟันขจัดคราบ คราบกาแฟคราบบุหรี่คราบหินปูน
มีเหรียญจ่ายเหรียญครับสิบบาทครับ
จากราคาปกติ ห้าสิบเก้า หกสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
สินค้าจัดโปรวันเดียวครับไม่ได้มาประจำนะครับ
วันนี้ขายเพียงสิบบาท
อาทิตย์หน้าไม่ได้มานะครับเดือนหน้าไม่ได้มานะครับ
สินค้าจำเป็นต้องใช้ จำเป็นต้องเปลี่ยน
จัดโปรกันวันเดียวราคาเดียวครับจากบริษัทแปรงสีฟันครับแปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ
แปรงสีฟันมาตรฐานการผลิตและส่งออก ไอ เอสโอเก้าพันหนึ่ง สิบบาท ราคาเดียว
ครับแนะนำแปรงชาโคสีดำๆครับขจัดคราบชากาแฟบุหรี่คราบหินปูนครับ
ไว้ดูไว้ชมสบู่ สบู่สมุนไพรผลไม้ไทยหกชนิด
ในห้างขายห้าสิบเก้าหกสิบเก้าครับ
สบู่มะขาม สบู่ขมิ้น
เหลือสิบบาทครับ
สบู่มะละกอ สบู่มังคุด
ห้าสิบเก้าหกสิบเก้าเหลือสิบบาทครับ
สบู่ส้ม สบู่น้ำนมข้าว วันนี้ขายเพียง
สบู่มีครับสบู่มะขามสบู่ขมิ้นสบู่มะละกอสบู่มังคุดสบู่ส้มสบู่น้ำนมข้าวสิบบาทครับ
สิบบาท จากราคาปกติก้อนละยี่สิบห้าสามสิบห้า สี่สิบห้า วันนี้เรานำสบู่มาขายเพียง
สบู่ก็สิบบาทครับแปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ
สิบบาท สินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นราคาพิเศษราคาส่ง
สินค้าจัดโปรโมชั่นวันเดียวราคาเดียวครับจากบริษัทแปรงสีฟันครับ
ขายเพียง สิบบาทแปรงสีฟัน
แปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ
สิบบาทสบู่ สิบบาท
สินค้ามาจากรายการสิบบาทครับแปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ
แวะดูแวะชมสินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นราคาส่ง
จัดโปรโมชั่นให้เปลี่ยนแปลงครับ
ขายเพียงสิบบาท
ไว้ดูไว้ชมสินค้าจัดโปรวันเดียวราคาเดียวครับสิบบาทครับ
แปรงสีฟันและสบู่ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นขายเพียงสิบบาท
แปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ
แปรงสีฟันมีทั้งแปรงเด็กแปรงผู้ใหญ่และคนแปรงฟัน
ไม่ได้มาประจำนะครับ ที่ตลาดนัดคลองถมครับไว้ดูไว้ชมกันก่อนครับ
มีทั้งแบบแข็งๆแบบนุ่มๆและแบบปานกลาง
จากบริษัทแปรงสีฟัน Fenix ครับนำแปรงมายี่สิบแบบยี่สิบลายครับทั้งแบบแข็งๆแบบนุ่มๆและแบบปานกลางแปรงเด็กเป็นตัวการ์ตูนครับ
แปรงสีฟันแนะนำเป็นแปรงสีฟันชาโค สุดยอดแปรงสีฟันขจัดคราบชาคราบกาแฟคราบบุหรี่คราบหินปูน
ปลาโลมาหมีแพนด้าหมาน้อยช้างน้อยแบบตั้งได้แบบแขวนได้แปรงแนะนำเป็นแปรง charcoal ครับ
จากราคาปกติห้าสิบเก้าหกสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า วันนี้ขายเพียง
สุดยอดแปรงสีฟันกำจัดคราบชากาแฟบุหรี่คราบหินปูนครับ
สิบบาท สินค้าจำเป็นต้องใช้
สินค้าจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องเปลี่ยนสิบบาทครับสบู่มีสบู่
จำเป็นต้องเปลี่ยน แปรงสีฟันมาตรฐานการผลิตและส่งออก
มะขามสบู่ขมิ้นสบู่มังคุดสบู่มะละกอสบู่ส้มครับ
ไอ เอส โอเก้าพันหนึ่ง สิบบาทราคาเดียว
แปรงเด็กครับสิบบาทครับเป็นตัวการ์ตูนครับ
ไว้ดูไว้ชมสบู่ สบู่สมุนไพรผลไม้ไทยหกชนิด
สิบบาทครับ
สบู่มะขาม
รับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ
สบู่ขมิ้น สบู่มะละกอสบู่มังคุด
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
สบู่ส้ม
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายครับติดต่อเข้ามาได้ครับ
สบู่น้ำนมข้าว วันนี้ขายเพียงสิบบาท
ทักเข้ามาถามนะครับ
จากราคาปกติก้อนละยี่สิบห้าสามสิบห้าสี่สิบห้า
สินค้ามาจัดโปรโมชั่นครับให้เปลี่ยนแปลงครับให้เปลี่ยนแปลงครับ
วันนี้นำสบู่มาขายเพียงสิบบาท
สินค้าจำเป็นต้องใช้สิบบาทครับจำเป็นต้องเปลี่ยนครับ
สินค้ามาจากรายการโปรโมชั่นราคาพิเศษราคาส่ง
แบบไหนก็สิบบาทสิบบาทครับ
ขายเพียง สิบบาทแปรงสีฟัน
สิบสองแถมหนึ่งครับจัดโปรสิบสองแถมหนึ่งครับ
สิบบาทสบู่ สิบบาท
สิบสองแถมหนึ่งครับจัดโปรสิบสองแถมหนึ่งครับ
แวะดูแวะชมสินค้ามาจากรายการโปรโมชั่นราคาส่งขายเพียงสิบบาทแปรงสีฟัน
สบู่ก็สิบบาทครับ นับเลยครับสิบสองแถมหนึ่งครับ
และสบู่ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นขายเพียงสิบบาท
นับสิบสามครับเรียกของแถมได้เลยครับเรียกของแถมได้เลยครับ
แปรงสีฟันมีทั้งแปรงเด็กแปรงผู้ใหญ่และคนแปรงฟัน
เรียกของแถมได้เลยนะครับ สิบสองแถมหนึ่งครับ
มีทั้งแบบแข็งๆแบบนุ่มๆและแบบปานกลาง
รับสมัครตัวแทนจำหน่ายครับ
แปรงสีฟันแนะนำเป็นแปรงสีฟันชาโคสุดยอดแปรงสีฟันขจัดคราบชาคราบกาแฟคราบบุหรี่คราบหินปูนจากราคาปกติ
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทักเข้ามาได้ครับ แปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ แบบแข็งแบบนุ่มก็สิบบาทครับ
ห้าสิบเก้าหกสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
จัดโปรให้เปลี่ยนแปลงครับจากบริษัทแปรงสีฟันครับ
วันนี้ขายเพียง สิบบาท สินค้าจำเป็นต้องใช้
มียี่สิบแบบยี่สิบลายครับ
จำเป็นต้องเปลี่ยน แปรงสีฟันมาตรฐานการผลิตและส่งออก
แข็งๆก็มีนุ่มๆก็มีครับ
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง
สิบบาทราคาเดียวครับ
สิบบาทราคาเดียว
จับได้ลองได้ครับ
ชมสบู่ สบู่สมุนไพรผลไม้ไทย
สิบบาทครับ